สวัสดีครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นการติดตั้งสปอตไลท์นะฮะให้กับ CT 125 ซึ่งคันที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับติดกันล้มหรือ crash bar เนี่ยเป็นของ G-Craft นะฮะซึ่งรูปทรงก็จะแปลกๆอยู่แล้วและการติดสปอตไลท์นั้นก็จะติดที่ตัวกันล้มนั่นเองนะฮะงอลงมาแล้วก็มีการงุ้มเข้าหาตัวผู้ขับขี่ด้วยนะฮะทำให้การติดตั้งสปอตไลท์เนี่ยหลายๆท่านนะครับที่ใช้กันล้มรุ่นเดียวกับผมเนี่ยรู้สึกสับสนนะฮะว่าจะติดตั้งยังไงนะฮะและนี่ก็คือสปอตไลท์นะครับที่ผมสั่งมานะฮะมีตัวสปอตไลท์ให้2ดวงเนาะแล้วก็มีหูยึดนะฮะตัวยึด crash bar แล้วก็มีสายให้นะครับถ้าเป็นภาษาในทางประดับยนต์เนี่ยสายลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าสาย Y socket นะฮะเป็นชุดที่ทำมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องทำการตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีรีเลย์อะไรมาให้นะฮะแล้วก็ขั้วปลั๊กกันน้ำมีฟิวส์แยกต่างหากขั้วไฟต่อแบตเตอรี่ก็ติดตั้งหางปลามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจบไปที่สายมาดูที่ตัวหูยึดก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะไปดูสปอตไลท์นะครับ หูยึด crash bar เนี่ยก็จะมีน็อตมาให้นะฮะอยู่ในถุงแล้วก็มีหกเหลี่ยมมาให้ ตัวหูยึดก็จะมียางมาให้นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะฮะต่อมาที่สปอตไลท์กันนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อคิริมนะฮะแต่ว่าที่กล่องมันไม่เขียน <laughs> เดี๋ยวให้ดูกันก่อนลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ตอนแรกผมจะสั่งของ Motor Wolf แต่ผมไม่ค่อยชอบทรงมันนะฮะก็เลยสั่งเป็นของคิริมมา รุ่น L6X นะครับมีไฟทั้งหมดกี่ดวงเนี่ย6ดวง มี6ดวงนะฮะเขาบอกว่ากันน้ำวัสดุก็ดูแข็งแรงดีนะครับ มีขั้วปลั๊กมาให้สามารถใช้ต่อกับสายที่เขามีมาให้ได้เลยนะครับ ตัวในกล่องก็มีขายึดปกติที่สำคัญกว่านั้นมีอันนี้ให้ด้วยนะครับฝาครอบไฟนะฮะเผื่อใครต้องการจะใช้เป็นไฟสีเหลือง ก็สามารถที่จะครอบมาได้เลยนะครับ การครอบก็เป็นประมาณนี้ ครอบลงไปตรงๆก็จะได้ไฟสีเหลืองแล้ว ไฟสีเหลืองเนี่ยจะจับถนนได้ดีกว่าในตอนที่ฝนตกนะครับทำให้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะแต่ถ้าเป็นไฟสีขาวเนี่ยช่วงฝนตกมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อันนี้จะเป็นยางนะดูงองแงงงองแงงนิดนึงแต่ก็ใช้งานได้นะผมเห็นติดหลายคันนะทั้งที่เป็น CB 500X แล้วก็พวก Versys นะฮะก็ติดประมาณนี้กันเดี๋ยวมาลองกันดูว่าติดตั้งยังไงนะครับ ก่อนติดตั้งสายไปเนี่ยเดี๋ยวเราลองแกะมาดูก่อนนะฮะว่าสายเขาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นชุดรีเลย์นะฮะเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็เป็นหางปลานะครับที่ต่อกับตัวแบตเตอรี่รถยนต์นะฮะแต่ถ้าต่อแบบนี้ตรงๆนะครับถึงเราปิดกุญแจมันก็ยังเปิดใช้งานได้อยู่ก็เลยจะมีตัวหนึ่งนะฮะเป็นคล้ายๆใบพัดอันนี้ต้องไปพ่วงกับสวิตช์กุญแจนะฮะเส้นไหนก็ได้นะครับในรถที่เวลาเปิดกุญแจแล้วไฟมันเข้าไปเลี้ยงเนี่ยก็ให้ตัวนี้พ่วงไว้นะฮะเป็นตัวรับคำสั่งว่าเปิดสวิตช์แล้วนะไฟถึงจะทำงานนะครับแล้วก็ไปทำงานที่ตัว นี้อันนี้เป็นขั้วสำหรับการต่อเข้ากับตัวสปอตไลท์นะฮะและสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นตัวสวิตช์อันนี้เป็นสวิตช์กันน้ำนะครับเปิดปิดได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งได้บนแฮนด์นะครับแฮนด์บาร์ของเราแต่แฮนด์บาร์รถผมก็พื้นที่เต็มแล้วไม่รู้จะติดตั้งยังไงเหมือนกัน ก่อนอื่นเลยนะฮะเราก็ต้องทำการ เนี่ยจำไฟจากแบตเตอรี่ก่อนนะ สีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบดูที่แบตเตอรี่รถจะได้เขาจะบอกอยู่แล้วว่าสีแดงเนี่ยนะขั้วบวกสีดำเป็นขั้วลบวิธีแกะให้เป็นลักษณะแบบนี้ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับเมื่อก่อนเคยทำไว้แล้วนะฮะลองไปดูในคลิปเก่าๆได้นะฮะและวิธีการแกะฝาแบตเตอรี่ คุ้นๆว่าเราก็เคยทำให้ดูไปแล้วนะฮะ ยังไงก็ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆได้อีกครั้งนะฮะยังไงหาไม่เจอเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนแล้วกันมันมีน็อตอยู่แล้วเราก็ ขันมันออกมา เมื่อติดตั้งที่ขั้วลบแล้วเรามาต่อที่ขั้วบวกนะฮะ แน่นเหลือเกิน หางปลางอนิดนึงนะงอมันหน่อย เพราะไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ ขันแน่นดีแล้วก็จัดระเบียบฉนวนเข้าไปที่เดิม นะแล้วตัวกล่องเนี่ยเราก็เก็บเข้าไป ทีนี้เดี๋ยวเราต้องไล่นะฮะเนี่ยมันจะมีส่วนของมันอยู่ ตัวขั้วสีขาวที่ผมดึงออกมาเนี่ยอันนี้ไปที่สวิตช์นะฮะสวิตช์ ที่ทำการเปิดปิดเดี๋ยวต้องไล่ขึ้นไปที่บนแฮนด์นะครับส่วนขั้วกันน้ำอันนี้นะฮะจะเป็นตัวที่เสียบเข้ากับสปอตไลท์นะครับเราก็ทำการไล่ไปเรื่อยๆนะฮะตามจุดต่างๆที่เราต้องการนะครับแต่ก่อนที่จะต่อกันเดี๋ยวเราต้องติดตั้งสปอตไลท์ก่อนนะซึ่งสปอตไลท์ที่เขาให้มาในชุดนะครับ มันจะมีสายอยู่แล้วล่ะนะลักษณะแบบนี้ เราปลดของเก่าของเขาออกก่อนที่เขาให้มา อันนี้ที่มากับสปอตไลท์เนาะ อันนี้คือ ที่อยู่ในชุดนะฮะสามารถต่อเข้าได้เลย ปึ๊บแบบนี้สามารถใช้งานได้แล้วจะติดตั้งกันอยู่ประมาณนี้ ก่อนจะติดตั้งเราต้องติดตัวนี้ก่อน ฐานยึดมันจะติดประมาณนี้ จะเอียงๆหน่อยแต่ว่าสามารถที่จะปรับได้เดี๋ยวตอนหลังเราค่อยมาตั้งกันและเนื่องจากว่ายางที่เขาให้มาเนี่ยมันเหมาะสำหรับ crash bar ที่เป็นพวกรถบิ๊กไบค์ crash bar นี่มันเล็กก็ต้องมีแผ่นโฟมนะ ไปหาตัดมาแล้วกัน แล้วก็ห่อไว้แบบนี้แล้วก็ติดตั้งลงไป เมื่อติดตั้งตัวขายึดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาตัวสปอตไลท์ของเราเนี่ยนะ วางลงไปแบบนี้ ในชุดเขาจะมีน็อตมาให้อยู่นะแล้วก็ ติดลงไปเลย มันสามารถที่จะปรับลงปรับขึ้นได้นะฮะปรับขึ้นปรับลงหมุนซ้ายหมุนขวาเอาให้ตำแหน่งที่โอเค แต่ว่าเราจะมาปรับตรงนั้นก็ต่อเมื่อเราประกอบเสร็จนะฮะเพราะว่าตอนนี้ยังเปิดไฟไม่ได้นะครับ ผมทำให้ดูฝั่งเดียวนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ติดตั้งเหมือนกันนะฮะ มาต่อกันในส่วนของสวิตช์ไฟนะฮะสวิตช์ไฟเนี่ยจริงๆแล้วถ้าใครไม่ได้ติดตั้งอะไรรกๆแบบนี้นะฮะอันนี้มีทั้งแกะแฮนด์ด้วยเนาะ ก็สามารถที่จะติดตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยมันอยู่ในช่วงโค้งแล้ว ก็จะติดตั้งเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะหนีบกับตัวฐานกระจกนะฮะเพราะว่าตัวแฮนด์บาร์ก็เต็มหมดแล้วนะฮะตรงนี้ผมติดมือถืออยู่เวลาผมจะเอาออกผมต้องหมุนตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ ก็จะเหลือแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ส่วนปลายสวิตช์นะครับเราก็ร้อยตามประกับไฟเนี่ยแหละนะร้อยลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาเข้าที่ช่วงคอรถนะฮะ แล้วก็เดินตามลายสายเก่าเขาเนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เอามาเสียบเข้ากับปลั๊กชุดของสายไฟนะฮะ แบบนี้ และสุดท้ายนะครับสายเส้นนี้ให้ไปเข้ากับสวิตช์กุญแจนะฮะ รถคันนี้เคยทำการต่อ USB ชาร์จไฟไว้ด้านบนแล้วนะซึ่ง USB ชาร์จไฟเนี่ยบิดกุญแจถึงจะทำงานถูกไหมผมเคยทำไปแล้วนะฮะถ้าใครที่ไม่ได้ต่อเนี่ยให้เอาสายเส้นนี้เนี่ยไปจ้ำกับเส้นที่เป็นสีเหลืองดำนะครับแต่ผมเคยทำไปแล้ว คือเส้นนี้นะฮะอันนี้ผมพ่วงไว้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะต่อตัวนี้เข้ากับเส้นที่ผมพ่วงไว้นะครับก็คือเส้นสีน้ำเงินนะฮะ เส้นนี้ของคันอื่นไม่มีนะอันนี้เป็นสายที่ผมพ่วงเองนะครับ ถ้าของพวกคุณเนี่ยต้องไปพ่วงกับปลั๊กดำตัวนี้นะฮะหาสายที่เป็นสีเหลืองดำนะครับเมื่อทำการพ่วงสายไฟนะครับออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ อาจจะดูมืดๆหน่อยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำการเทสระบบกันนิดนึงก่อนนี่ผมเปิดไฟแล้วนะ เปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บลองเปิดสวิตช์ไฟดู สปอตไลท์ติดนะครับ อันนี้ผมปิดแล้วนะผมบิดกุญแจปิดก่อนแล้วลองเปิดดู ไม่ติดนะฮะ จะทำงานก็แต่เมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจนะครับอันนี้เปิดกุญแจ on แล้วก็เปิดได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการติดตั้งสปอตไลท์นะฮะให้กับ CT 125 ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับวิธีการติดตั้งสายเป็นยังไงก็ตามที่เห็นไปนะฮะยังไงถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจและถ้าเห็นว่าเรื่องราวตรงนี้ก็มีประโยชน์ดีนะครับยังไงก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะและในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมคนอีกยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ